ขณะที่โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ระบุนะคะว่าการที่กกต.กำหนดวันเลือกตั้งล่วงหน้าใหม่ในเดือนเมษายนนั้นแฝงเจตนาร้ายสอดคล้องกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ร้องให้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะค่ะ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่กำหนดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนว่าน่าจะมีเจตนาร้ายหรือมีนัยยะทางการเมืองแอบแฝงอยู่เพราะยืดเวลานานเกินไปและยังไปสอดคล้องกับการที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะเพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญ โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวต่อว่าในกรณีที่ทางกกต.อ้างเหตุที่ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ของ ยี่สิบแปด เขตใน แปด จังหวัดภาคใต้ไม่สามารถประกาศใช้ ไม่สามารถใช้ประกาศของกกต.ดำเนินการได้เพราะขัดรัฐธรรมนูญนั้นแท้จริงแล้วปัญหาทั้งหมดเกิดจากการขัดขวางกระบวนการการเลือกตั้งของม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งตามอำนาจแล้วกกต.สามารถดำเนินการรับรองผู้สมัครหรือจัดเลือกตั้งใหม่ได้แต่ก็กลับไม่ทำ
ท่านประธานกกต.รวมคณะกรรมการเลือกตั้งที่ห่วงว่า ถ้ามีการประกาศ โดยคณะกรรมการเลือกตั้งให้มีการรับสมัคร และประกาศคุณสมบัติผู้รับสมัครในยี่สิบแปดเขตแปดจังหวัดนั้น อาจจะไปขัด ต่อพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสวและไม่ดำเนินการ ก็ปล่อยให้เป็นหลุมดำอย่างนี้ และผมมองว่านี่คือเมื่อมีอำนาจหน้าที่และไม่ทำเนี่ย ก็เป็นการยื้อ แล้วจะไปเข้าทาง ฝ่ายนายสุเทพ รวมถึงกลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงนายอภิสิทธิ์ กับสมาชิกพรรคที่เขาจ้องร้องเรื่องนี้อยู่ ซึ่ง วันนี้ประชาชนเขามองว่า สิ่งที่ เริ่มต้น น่าจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือไม่
โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุนะคะว่าการเลือกตั้งที่ยังไม่เรียบร้อยนั้นกกต.สามารถจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้ในเขตที่มีปัญหาควบคู่ไปกับการเลือกตั้งสวแต่ก็กลับไม่ดำเนินการทั้งที่มีอำนาจไม่จำเป็นที่จะต้องลากยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนซึ่งในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นั้นกำหนดให้เปิดสภาภายใน สามสิบ วันดังนั้นหากมีการกำหนดวันเลือกตั้งล่วงหน้าใหม่นานเกินไปก็จะขัดรัฐธรรมนูญได้ซึ่งในเรื่องนี้กกต.จะต้องรับผิดชอบ
ผมอยากให้กกต.ทบทวน โดยเฉพาะการกำหนดวันลงคะแนน ยี่สิบ เมษายนรวมถึง ลงคะแนนที่เลือกตั้งทั่วไปที่ยัง ที่ยังไม่ได้ได้จะมีการชดเชยคือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนให้มีการทบทวนให้เร่งดำเนินการ เร็วขึ้นไม่ใช่ ลากยาวอย่างนี้ รวมถึงทบทวน ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัด ว่ากกต.ไม่มีอำนาจกลัวจะไปขัดต่อมาตราเจ็ดวงเล็บหนึ่งของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าได้เลือกตั้งสสและสว อันนี้ ในส่วนกฎหมายเพื่อไทยมองว่าไม่ขัด ดำเนินการโดยเฉพาะ ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดเป็นเรื่องง่ายที่กกต.สามารถโดยเฉพาะกฎหมายได้ยืนยันว่า สามารถออกประกาศ โดยคณะกรรมการเลือกตั้งเมื่อมีการประชุมเสร็จออกประกาศเสร็จแล้วก็ตรวจรับรองคุณสมบัติ ก็แค่นั้นเองกกต.ก็สามารถกำหนด ให้มีการลงคะแนนพร้อมกับ การลงคะแนนที่กกต.จะมีการกำหนดขึ้น ไม่ว่าเลือกตั้งล่วงหน้าหรือเลือกตั้งทั่วไปที่ยังขาดอยู่ มันก็จบปัญหา
ส่วนกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ชี้นำให้ชาวนาฟ้องร้องรัฐบาลในโครงการรับจำนำข้าวนั้นโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าเป็นการกระทำที่หวังผลทางการเมืองเนื่องจากที่ผ่านมานายสุเทพและพรรคประชาธิปัตย์ขัดขวางโครงการดังกล่าวมาโดยตลอด พร้อมขอให้ชาวนาอย่าหลงเชื่อนายสุเทพที่กำลังใช้ชาวนาเป็นเครื่องมือทางการเมือง